สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เลขเด่นรวยรวย รวยรวยจากนิตยสารรวยรวยนะคะรวยสถาน เลขเด่นรวยรวยงวดนี้ เลขหน้าปกเด่นสี่แล้วก็ เด่นสี่แล้วก็ศูนย์นะคะ เด่นสี่ก็มีสี่ สี่แปด สี่ห้าแล้วก็สี่เจ็ดนะคะ ส่วนเด่นศูนย์ก็มีหกศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์ เลขเด่นงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดงวดที่แล้ว เลขหน้าปกหนังสือรวยรวยนั้น งวดที่แล้วนะคะ เด่นหกแล้วก็เด่นเจ็ดเนาะ แต่ว่าเข้าเจ็ดสามนะคะเข้าสามเจ็ดเจ็ดสามเนาะ งวดนี้ เด่นหกแล้วก็เด่นศูนย์ เด่นสี่นะคะเด่นสี่แล้วก็เด่นศูนย์นะคะงวดนี้ มาดูตัวเลขข้างในของหนังสือหวยรวยๆนะคะ ว่าตัวเด่นตัวไหนจะเข้านะคะ งวดที่แล้วเลขในฝันเด่นห้านะคะเด่นห้า ตำรามหารวยของงวดที่แล้วก็เด่นห้าเหมือนกัน แสดงว่าตัวเด่นของเขางวดที่แล้วเข้านะคะ งวดนี้เลข ตำรามหารวยนั้นเด่นหกนะคะเด่นหก เลขในฝันก็เด่นหกเช่นกัน น่าจะเอาไปพิจารณานะคะเลขหกนะคะ สำหรับหนังสือ นิตยสารรวยรวยนะคะ มาดูหน้ารวยสถานนะคะ หน้ารวยสถานงวดนี้ นี่ ถ้าจะเข้าก็จะเข้าสี่หกหรือสองหกนะคะ หน้านี้นะคะ รวยรวยสถานมาสี่มาสองนะคะ มาสี่นั้นมีสี่หกสี่แปดแล้วก็สี่เก้า มาสองนั้น ก็มีสองหกสองแปดแล้วก็สองเก้า รวยสถานนะคะ แต่ว่าเลขสองสี่นั้นเด่นหลายสำนักเนาะ มาดูตำรามหารวย ตำรามหารวย มาหก แล้วก็สาม นะคะมาหกแล้วก็สาม ตัวนี้สวยนะคะก็คือหกนะตำรามหารวย เต็งหกนะคะเต็งหก ถ้าจะให้แอดชอบนี่แอดชอบตัวนี้นะคะ นี่คือเลข จากนิตยสารรวยรวย มาดูเลขในฝันนะคะงวดที่แล้วเต็งห้าเนาะ งวดนี้เขาเต็งหกนะคะ ตัวจับคู่ไม่เข้านะคะ เลขในฝันงวดที่แล้วมาห้า งวดนี้มาหกนะคะ มีสองหกหนึ่งสองหกเจ็ด แล้วก็สองหกแปด แต่ว่าถ้าจะให้แอดชอบนี่ หน้านี้นี่ แอดว่ามาหกนะคะ แต่แอดก็ไม่ชอบหกแปดนะคะ ไปชอบเลขหกเก้าแล้วก็เลข หกห้านะคะ เป็นเลขที่แอดชอบหกห้าแล้วก็ หกเก้าเลขในฝันถ้ามาหกนะคะ ถ้ามาหก ต่อไปเลขมหาสนุกมาแปดนะคะเลขมหาสนุกมาแปด ก็มีหกแปดหนึ่งนะคะมีหกแปดหนึ่ง แล้วก็หกแปดศูนย์ งวดที่แล้วเข้ามาหนึ่งนะแต่ว่าไปออกหลักร้อยเนาะ ไปออกหลักร้อยหนึ่งสี่ห้านะคะ งวดนี้มาแปดแปดจะไปหลักร้อยหรือไม่ หรือจะมีถ้าเอาหกใส่ก็จะเป็นหกแปดเนาะ หกแปดหนึ่งหกแปดศูนย์นะคะ เลขสามตัวของ เลขมหาสนุกนะคะ หกแปดหนึ่ง แล้วก็หกแปดศูนย์ หรือหกงวดนี้จะกลับหัวกลายเป็น เก้านะคะ ก็มีเก้าสองนะคะ นี่ค่ะเด่นเก้าสองเนาะ เก้าแปดนะคะก็น่าสนอยู่นะ หกแปดเก้าแปดเนาะ หกแปดเก้าแปด นี่ค่ะ หกเก้า งวดนี้ สองตัวนี้จะ เป็น ตัวที่แอดชอบเนาะ จะเข้าหรือไม่ เด่นเก้าแล้วก็สองหรือจะเป็นเก้าสอง น่าเอาไปพิจารณานะคะเลขเด่นงวดนี้ ชุดพิฆาตนะ เด่นเก้าแล้วก็สอง มีเก้าห้าเก้าหก สองห้าสองสี่ เก้าแปด สองห้า สี่เก้าห้า สี่เก้าหก สี่เก้าแปด ท่านชอบหรือไม่ มาดูชุดสั่งการ มาศูนย์มาสามนะคะ ชุดสั่งการงวดที่แล้วชุดสั่งการลงล่างนะคะลงล่าง ชุดสั่งการงวดที่แล้วลงล่างนะคะ สามเจ็ด งวดนี้มาศูนย์นะคะ ศูนย์แล้วก็สาม ศูนย์สองศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์ แปดนะคะ มาสามก็มีศูนย์สาม สองสามสามสามแล้วก็เจ็ดสาม ชบาทองชบาทองมาเจ็ดมีเจ็ดหกแล้วก็เจ็ดแปด ชุดสั่งการนะคะงวดที่แล้วเข้าเลขล่างนะคะสามเจ็ดเนาะ งวดนี้ชบาทองมาเจ็ดเหมือนเดิมนะคะแต่ก็มีเจ็ดแปดเนาะ อาจารย์พนมทวนนะคะ มาดูอาจารย์พนมทวนงวดที่แล้วนะคะเดี๋ยว แม่ขอ เอางวดที่แล้วออกอะไรนะ ออก สี่ห้าเนาะแต่ว่าตัวเด่นของเขาเข้าอยู่ งวดนี้ตัวเด่นเข้ามาสี่นะคะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วเนาะ ออกสี่ห้าเนาะ อาจารย์พนมทวน งวดนี้เข้ามาสี่ ล่างมาเก้านะคะ ไปพิจารณาดูนะคะ มาดูเลขสรุปนะคะ เลขสรุปของ รวยรวยนะคะ เดี๋ยวนะคะ มันสีมัวมัวเป็นยังไงไม่รู้ เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เลขสรุปมาเก้าแล้วก็มาสี่นะคะ มีเก้าสาม เก้าห้า เก้าหก มาสี่แล้วก็มีสี่ หนึ่ง สี่สอง แล้วก็ แล้วก็ สี่หกนะคะ ส่วนเลขล่างนั้นมาสอง ส่วนเลขล่างนั้นมาสองนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณา มาสองแปดนะคะ มีสองห้า สองหก สองเก้า มาแปดก็มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเก้า เลขติดเก้านะแอดชอบนะคะ เลขงวดนี้เด่นหกเก้าหรือไม่เนาะ เลข รวยรวยเนาะ ก็อยากจะให้ท่านเอาหน้านี้ไปพิจารณานะคะ เลขเด่น นิตยสารรวยรวย กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจง โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ